<laughs>
Dead by ตาแรกกดอะไรเนี่ยสตาร์ทยังไงเนี่ยบอกเลยนะใจสั่นขวัญผวารับผิดชอบเลยนะเว้ย
ขวา ขวาล่างขวาล่าง
<laughs> ดูดิมันกัดนิ้วเลยกูกัดบ้างไอ้เหี้ย
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวมา
<laughs> เข้ามาอย่าทิ้งผมไว้ ใครเป็นใครบ้างเนี่ยในตอนเนี้ย จอยแมทแล้วไอ้เหี้ย น้ำดื่มอยู่ไหนวะอยู่น้ำ
เดี๋ยวก็จะเจ็บแล้วชินไปเองว่าเล่นเกมนี้
เฮ้ยเฟิงหมินเนี่ยแค่เอาเรื่อง เฟิงหมินเล่นเป็นว่ะ
ต้อง ready ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กด ready ทั้งที่ไม่พร้อม เฟิงหมิง
โอ้ ฆาตกรอยู่ด้วย
เราสามารถพิมพ์ภาษาแรกภาษาไทยได้ไหม
พิมพ์ได้พี่พิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์ได้หมดเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลีได้หมด
เกาหลีไปเลยตื่นเต้นดีอ่านไม่ออก โอ้ อย่าบอกนะ
เดี๋ยวนะเจอห้องแล้วเหรอไวสัตว์
ใช่
เฟิงหมินเราจะแบกปะเนี่ย
น่าจะแบกนะดูช่ำ <chuckles>
อืมดูทรง
ดูยังไงว่าเขาช่ำอ่ะ
ตงหมินนี่ชื่อเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
สกิน <chuckles>
<laughs> แล้วกูเฮ้ยดีเพื่อน อะไรเนี่ยฮะ
ไอเชี่ย
มือ
มือรูมันน่าจะเอา add-on อะไรโหดๆมาแน่เลย
หมอนเหรียญ มือหมอนเหรียญ
ผมเอามาไอ้มืออะ
เอาเหรอ
ใช่
ออฟฟิศข้างล่างมีเขียนรูปฆาตกรอะไร
โอ้ย
เออ
ปะข้างล่างอะ
เจอ The Legion ว่ะ
ไม่ เห็นอะไรเลยอะครับ ผมไม่เห็นอะไรเลยอะผมเห็นแค่ว่า
ฮะ
มัน บอก
The Wicked เหรอ
สอนเล่น
ใช่ The Legion The Legion
มันคือไอแม่มดที่มันเขียนบนพื้นใช่ปะ
ไม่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 ไอตัวผ้าคลุม
ไอตัว
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ผ้าคลุมหัวกะโหลก
ผีซิ่งอะนะ
ใจคอกูไม่ดีเลย เนี่ยล้ำหน้ามากไปใช่ไหมลงโทษเลยเดี๋ยวจะได้รู้จักการจุก การหลบ การชิ่งอะไรเงี้ยการ เฮ้ย
The Legion อะไอตัวมีดไอตัวที่มันอันนั้นได้อะ
อืม
ตัวผ้าคลุมสีดำอะ ตัว อะไรวะจะพูดอะไรวะ
<chuckles> Perk มันคืออะไร
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
อันนั้นไง
ability
กูจะตกใจทุกอย่างในเกมนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันก็แค่มีตัวละครที่กูกลัวในหนังเท่านั้นแหละ
มันแอบมองได้ The Legion อะ
ทุกคนอยู่ไหนกันนะโอ้ยตุก แต่ก็ไม่ตุกมากนะเล่นได้ เฮ้ยเฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
อยู่กับพี่ออฟดีว่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหลัง
เดี๋ยวนะ
แม่งข้างหลังข้างหลังอะไรวะ มันใกล้กูแล้วกูไม่ไหวแล้วกูกลัวกูวิ่งกูวิ่ง
มันจะหนีไปไหนล่ะ พี่ชาย โอ้ my god
เฮ้ยมันเป็นตุ๊บตับตุ๊บตับ
โอ
อ๋อไอตัวนี้
้ ใช่ใช่
มีคนเป็นขีดไปสองขีดแล้วโอ้ยเหี้ยอะไรอะตกใจ ใครเป็นใครไม่รู้
พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟช่วยหน่อย
ใครเป็นใครไม่รู้
โอเค
อื้อฮือ
เกาหลังให้เกาหลังให้เหี้ยอะไรวะ
ไม่มีมุมจุกเลยเหรอวะ
มันเห็นผมอ่อนมันเลยไม่เข้ามาใกล้สินะแล้วก็ฮิวต่อได้อีกเหรอ
ฮิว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 ให้เสร็จใช่ใช่
เฮ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ยมันมา เจ๊
อ้าว
พี่ขอโทษ ไอ้เจ้าแม่สัตว์
ไปวิ่งไปวิ่งไป
จะยุ่งกับกู
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
กล้วยทอด
ฮิวก่อนพี่
ฮิ
รักษาตัวเองก่อนก็ได้
วยังไง
วิ่ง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 ไปหลังพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอ็ดแมง
อ่า
มึงเล่นไม่ถึง2 วิไอ้เหี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยมันเข้าแล้วมันเอาเจไปแล้ว มันเอาเจไป
โหก็ไปช่วยได้ไหมเหรอ
What the fuck
แล้ว มันแขวนเจแล้วไอ้เหี้ย เก่งในโอเวอร์วัตในเกมนี้ก็โดนแขวนอยู่ดีเว้ย กูไม่
แต่อยู่ดีๆจะนึกถึงคิดถึงปืนอะป่ะ
ไอ้เหี้ยจุกโอ้ไอ้สัตว์ไอ้มึงข้ามมองข้ามกูมาก็ได้ไอ้ เหี้ย
What the fuck ตายกันหมดเลยเหรอ
<laughs>
What นี่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลงหลุมไป ลงหลุมไป <laughs>
โอ้ คุณเฟิร์ส
มันไปไหนมันไปไหนบอกด้วย
อยู่ตรงนี้แหละ
มันฟาร์มเหรอ
อยู่แถวนี้อยู่อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
ผมเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณผม
แรง
เป็นเป็ดเลย
ฉี่กันนะวิ่งไปทางนู้นที่เรามา
ฮะทางนู้นคือทางไหนวะ
อืม
ผมวิ่งฉีกผมวิ่งฉีก
ไม่ทันว่ะ
ผมขอโทษทุกคน
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
มาว่ะข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันมาแล้ว
แล้วผมจะรักษาตัวเองไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยกระตุก ชิบหายละ กระตุก แล้วเพลงมันตื่นเต้นมากเลยอ๋อ
เราฉีกนะเราฉีกนะ
ผมดู stream คุณเฟิร์สไปด้วยนี่เอง
มันอยู่กับเราอยู่กับเรา
ผมช่วยเพื่อนแล้วฮิวอยู่
เฮ้ยติดไอสัตว์เอ้ยชิบหายละ
แล้วผมต้องหาไอ้นี่ซ่อมปะ
ไม่โดน
ทำไมเขาโหยหวนจังวะ
อ่า ไปฮิวให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
มันหิวยังไงเงี้ย ไอ้เหี้ยมันกดดันจังวะ
เฮ้ยเจพี่โดนใต้ดินวะ
โอ้
โอ้ย
ได้อยู่เดี๋ยวรอ ให้ช่วยได้ละ
โอ้โหคิดลั่นเลยอ่ะ
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
อ๋อกูย่อได้ ชุบชุบ
ออฟฟิศ ให้เจมาช่วยดีกว่าออฟฟิศเจ็บ
อ๋อถ้าผมนั่นจะตายใช่ไหม
วนกลับมา
ใช่
หลบหลบ
มันอยู่ไหนบอกด้วยนะคุยกันด้วย
อยู่ของผมอยู่ของผม
ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย
วนกลับมาแล้ว
แม่งไม่ได้ซ่อมสักเครื่อง
น่าจะเจอเพื่อน
โอ้
งั้น
ใต้ดินลงตรงไหนวะไอ้เหี้ย
พี่หามองเห็นคุณเฟิร์สโดนแขวนอยู่
อยู่เลยเป้า
อ๋อนี่คือช่วยมาแล้วป่ะหรือว่า
อุ๊ยชิบหายแล้ว ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเดินไปเดินมามันเจอฆาตกร ไอ้เหี้ยกูลำหน้าของแท้ไอ้สัตว์เอ้ย เปิดไมค์ขอมันดีๆได้ไหมว่าพี่ครับ
ต้องสักเครื่องเลยไหมเนี่ยเหมือนมีเครื่องหนึ่งอยู่แถวๆนี้
กูเพิ่งหัดเล่น ไอ้เหี้ย
ข้างบนบ้านมีอยู่
ตาแรกของกูกูดิ้นกูสู้ กูยอมแล้ว กูตายกูตาย
อย่ายอม
เราต้องกดเหรอ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกด้วยมันไปทางไหน
ช่วยด้วยผมไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนด้วยซ้ำไอ้เหี้ยมันจะทิ่มผมแล้ว
ชิบหายแล้ว
ผมอยู่ริมอ่ะ
เราเอาย่อไวมา
ผมเห็นเงาใครก็ไม่รู้มันแทงผมแล้วเนี่ยผมกดอะไรได้บ้างเนี่ยอย่าแทงกูด
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผมมาหาผม
ิ
โอเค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 
มาบ้านวีบ้านวี
ช่วยด้วย
ออฟฟิศออฟฟิศอย่ากดผิดอย่ากดผิด มาเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิวอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่นิ่ง
ขอบคุณครับ ได้ ไปวะ
กลับไปแล้ว
โดนรังแก
ยังอยู่แถวผมอยู่
ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะมือไม้มันแข็งอ่ะ
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
ๆโอเคหาซ่อมหาซ่อมไปหา
มันกำลังกลับ น่าจะกำลังกลับไปมั้ง
เพื่อน
ยังอยู่แถวผมอยู่
ได้ เพื่อนมันกำลังซ่อมอยู่นี่เหรอ
วนหาอยู่บนบ้าน
เอาเสียงหัวใจเอา
ได้ ผมต้องมีสตินะสติ
หายไปแล้ว
มา
แล้ววิ่งไปทางไหนครับเนี่ย
มา
ผมกลับไปซ่อมเครื่องเดิม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงตัวอ่อนไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับกูโอ้คุณเพื่อนทุน เชี่ยสติต้องมาเว้ย โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เม้นต์มันโหถ้ามันแพงเราลดไวกว่าเดิมเยอะเลย
แม้เซลคือ รักษาตัวเองเนี่ยสินะครับ
แล้วไม่เอาห้ามฮิวมาด้วย ออฟฟิศไปหาเจเจอยู่ไหน
บ้านวีบ้านวี ปั่นอยู่
อ๋อถ้างั้นช่วยเพื่อนได้ปะ
ผมน่าจะช่วยได้ผมปั่น70ละ
ฆาตกรมันใกล้ผมมันไล่โอ้ยไอ้เหี้ย
ไล่ใครไล่ใคร
ไล่ผม
ได้พี่ออฟไปช่วยเลย พี่ออฟน่าจะไม่รอดละ
ออฟฟิศออฟฟิศเรา trade ให้
ฮะแล้วทำไงอะคุณเฟิร์ส
เรา trade ให้ หนีไปไหนก็ได้
หนีไปไหนก็ได้โอ้
น่ะวิ่งไปทางนั้นเลยไม่ต้องกลับมา
เกมเมอร์สาวแบกชายแท้ที่กำลังสติแตก
ได้เครื่องหนึ่งได้เครื่องหนึ่ง
เฮ้ยกระตุก เฮ้ยมันไล่มันไล่มันตาม
ผมไปช่วยเพื่อนผมไปช่วยเพื่อนผมไปช่วยเพื่อน
มันไล่เรามันไล่เรา
เพื่อนผมไปช่วย เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ
เฮ้ย ลงไปหนึ่ง
ไม่ต้องเทรดไม่งั้นตายแล้วนะออฟฟิศอะ
อืมเพราะว่าผมโดนสองจึกแล้วสินะครับ
ใช่
<laughs> คนจะตายยังไม่รู้ตัว โอ้โห
ไปหาที่ฮิวกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมล้มอ่ะ
อ๋อฟิตโดนฟันแล้วไม่ได้เมนเซล
อ๋อ
มันต้องคือโดนฟันแล้วมันติดสถานะแบบหลอดสีเหลืองอะ
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
ต้องกด เมนตัวเอง
เข้าใจละ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เล่นอะไรกันครับเนี่ย
สวัสดีครับผมกำลังโดนลงโทษคุณปาล์มเขาพาผมมา Dead by Daylight
เฮ้ยอีเชี่ยโดนแคมป์เจเพื่อนมาไม่ได้
แล้วมันมีแต่ตัวละครที่ผม
จริงเหรอ
เออมันแคมป์อยู่
กลัว
พี่ออฟรีครบตัวเองไป
ได้พี่กำลังรักษาตัวเองฮะ
เป็นแบบพี่ออฟจัดการเลย
เพื่อนเทรดว่ะ
เออ
มันตาย ไม่กับพี่ออฟมันเอาสองคนแน่เลย
ดีเลย ผมนั่งดู
โอ้ยใครวิ่งมา
ด้วยลงทุนเลย
อุ้ย
โอ้ยสัตว์
โอ้เรียกกันจู เทพอะใครว่าบอสภูเก็ต
<laughs> เจเจ
อืม
ก็พี่ผมหน่อย
เดี๋ยวนะพี่จะคิวยังไงได้อ่ะ
มาช่วยลุมฮิวหน่อยช่วยลุมฮิวหน่อย
ซ้ายค้าง
โอ้ยกระตุกกระตุก
ช่วยลุมฮิวหน่อยอยู่เฉยๆกำลังมา มามามาฮิว
ฮิวฮิวฮิว เกาหลังให้เกาหลังให้ แล้วก็เกาอีก เอาเพื่อนตายแล้วอุ้ย
พี่ออฟ
หายแล้ว ชิบหายแล้ว
ผมช่วยได้
ชิบหายแล้ว
ได้ผมช่วย
<laughs> เกมแรกกู
มาแล้ว
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จไปเลยไปเลยไปเลย
มาเลย
ไปแล้วนะใครไม่ได้ไหนไม่รู้ หนึ่งเลยเงี้ยหนังฆาตกรโรคจิตอยู่ในกาไอ้สัตว์ไอ้ฟันกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้ยับแม่ คนมีตั้งเยอะมึงเอาคนเลเวลสูง มึงเอาเลเวลสูงไม่คุณเฟิร์สโดน
โอเคเราโดนเราโดนเราโดน
ล้มถ้าล้มได้ล้มเดี๋ยวผมจะช่วยไฟฉาย
เหี้ย
ไหนแล้ววะ เฟิร์สกูหายเร็วมาก
โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่วิ่งหนีน่ากลัวครับ
เชี่ยไม่มีแมสเล่นเลยเหรอวะ
เฟิร์สอยู่ไหนแล้ววะ
หาไอ้นี่ไม่เจอเครื่องเลยอ่ะ เฮ้ย
ไม่โดนไอ้สัตว์
เชี่ยลืมรักษาตัวเองอีกแล้ว
ไม่โดนไอ้สัตว์
มีคนจุกอยู่
โคตรจูบเลย
เฮ้ยบอสเก็ตมาช่วยกับผมครับ
ช่วยพี่ออฟ ครับพี่ต้องไปหาเฟิร์สเดย์เลย
ต้องไปหาแล้วนะครับ
ฮิวผมด้วยก็ได้ให้เร็วขึ้น
ได้ โห
โดนแล้วอันเนี้ย <chuckles> วิ่งอย่างนาน
ครับฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยฮิว
เราตายแล้ว
ได้
เราตายแล้ว
อุ้ย
อย่าลืมกด spacebar ด้วยถ้ามันมีให้กดเช็คอะ
ชิบ อุ้ย นี่ครึ่งเรานะพี่เจ็บ
ไม่ต้องเอาหลอดขาวก็ได้พี่อย่าให้เกินให้โดนในที่มันไม่มีสีขาวก็ได้แต่อย่าให้มันเกิน
ฮะ ได้
โคตรจุก แต่ด่านเนี้ยไม่ค่อยมีแมสเลยเจ
ได้ด่านนี้แมสน้อยมาก
นี่ฮาจัดเลยวนต้นไม้ไม่ฟันไม่โดนอีก
เออโคตรจุกเลย
ผมรับหน้าในวอตบ่อยไงเขาเลยจับมันปรับทัศนคติ แม่งเลยนะกลัวยิบหาย สติแตกแล้วผิดชอบนะบอกเลย
อุ้ยว้าวขึ้นอยู่นะเนี่ย
เอาตายแล้วเฮีย
ดูหน่อยสิจะทำ
อยู่กับพี่อ๊อฟเหรอ
อ้าว
ไม่อยู่ไม่อยู่ออฟฟิศใจเย็นไม่มีเสียงหัวใจ เครื่องซ่อม อ่า
ผมหาเครื่องไม่เจออะ
เครื่องซ่อมเอาแต้มดีกว่า
เครื่องอยู่ไหนเฮ้ย
เจซ่อมอยู่
แล้วเจอยู่ไหนอะ
ที่เดิมเมื่อกี้ที่ผมช่วยพี่
อ้าไอสัตว์มึงมาแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่ง
เขาเดินยังไงเขาเจอฆาตกรตลอดเลย
ไอ้เหี้ย
วิ่ง
อยู่แถวไหนบอกเดี๋ยวไปช่วย
รันแต่ได้ กูดูโอ้ยให้ยาเจ็บ
ออฟฟิศเกมนี้อย่าวิ่งอย่าวิ่งริมอย่าวิ่งริม ให้ออฟฟิศแหลกกว่าแล้วฆาตกรไม่อยู่ริมไอ้เหี้ย
ออฟอยู่ไหนวะ พี่ออฟไม่เจอ อยู่แถวไหนของเขา
นี่ไงอยู่ตรงหน้าเจอะขวามือ
โอเค
อ่าเนี่ยแหละ
แต่ล้มก็ล้มนะ
ไม่ล้ม
โอเคอย่ามากอย่าลากมาไม่เอา
อ้าว
โอเค
ไอ้เหี้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้
พี่โอ้ย
จบเลยกูแตก
พี่ขอโทษพี่ไม่รู้อะไรเป็นไรแล้วเหี้ย แม่งกูจุด
อันนี้แหละสับว่าลากเทอันเนี้ยสับว่าลากเท
ไม่รู้ เขาไม่รู้อะไรดังนั้น
ถ้ารีเต็มแล้วบอกแล้วกัน
ไม่รู้
โอ้ไม่รอด
ใช้ไม้บ้านนั้นไปแล้วดิ
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> มันถึงจ้า
มันเดินอะไรเรา
ลากใส่แล้วกัน
ผมแม่งเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ลากลากจริงลากเท
อุตส่าห์จะรอไฟฉายช่วย
แล้วดูดิเขาลอกคนสุดท้ายเลยว่ะ
เหี้ยลืม
เขาแผนไว้แล้วไงผมคิดไว้แล้วว่าแบบ
ทำไมผมรักษาตัวเองได้ไม่สุดอ่ะ
ไม่เป็นไรอันมีโอกาสรักษา
ไม่มันมีห้ามฮิวด้วยแหละคือเราเอากระเป๋ามาไม่เอามาก็ไม่ได้ใช้มันห้ามฮิว
ไอ้เหี้ยกูคานหนีสุดชีวิตเท่าที่กูจะไปได้ ไอ้เหี้ย
<chuckles>
กูดิ้นกูสู้กูสู้ไอ้เหี้ยเปิดไฟด่าแล้วเนี่ยบอกว่าพี่ครับตาแรกของผมปล่อยผมไปเถอะไอ้เหี้ย
เออ <laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอตัวนี้ยังไม่น่ากลัวนะเราแบบตัวนี้มันเฉยๆอยู่มันอยู่ มันยังไม่ใช่ตัวน่ากลัว
ลองเจอลินเจอ
มั นอะไร
อะไรอย่างนั้น
ลินดูเดี๋ยวพี่จะช็อก
โอ้โห กูโดนสังเวยไอ้เหี้
พี่ยังไม่เจอลินกับเนิร์ดดิ
ฮะเจอแล้ว
ย
ลินกับเนิร์ดอะ
เจอแล้วเอ้ย Nurse เราเล่นได้แต่ลินอะแบบแต่เราว่าลินตอนนี้เล่นได้หูฟังดีอยู่
หมายถึงพี่ออฟอะ
เออ เอ้ย Nurse มันเดาง่ายอยู่อะถ้ามันกำสั้นมันก็คือบิงสั้นไง ออฟฟิศออกกดออก continue มากด continue ออกมา
ได้ครับกดละมันกำลังโหลด
<chuckles> เลิกที
สู้พี่ออฟพี่ทำได้
เครียดเลย
กายพร้อมใจพร้อมพี่ทำได้
<sighs>